สวัสดีครับ ผมกิตกิตภาสซัพโพคา ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Mercedes-Benz จาก TTC Motor วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ทำให้ท่านเนี่ยเข้าถึงรถได้ง่ายมากขึ้น รวมถึงทำให้รถของท่านเนี่ยดูทันสมัยมากขึ้นด้วย อุปกรณ์ตัวนั้นนะครับสามารถเชื่อมต่อได้รถหลากหลายรุ่นตั้งแต่ปี 2002 จนถึงปี 2019 อาทิเช่น E-Class ในปี 2002 C-Class ในปี 2007 และอีกหลากหลายรุ่นที่ทาง Benz Thailand ผลิตมาจนถึงปี 2019 อุปกรณ์ตัวนั้นมีชื่อเรียกว่า Mercedes Me Adapter เห็นเล็กๆแบบนี้แต่การทำงานของเขาไม่ธรรมดาเลยนะครับ ถ้าลูกค้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการติดตั้ง และผมจะทำการรีวิวว่าติดตั้งตรงไหน เดี๋ยวเชิญชมกันครับ สำหรับการติดตั้ง MmA ก็ง่ายทีเดียวครับ ทางเจ้าหน้าที่จะนำไปติดตั้งบริเวณเหนือคันเร่ง และเมื่อติดตั้งเสร็จแล้ว อุปกรณ์ก็จะทำหน้าที่เชื่อมต่อข้อมูลตัวรถกับมือถือของเรา โดยทำงานผ่านแอปพลิเคชัน MmA และต่อมาครับ เราจะมาดูที่หน้าแอปพลิเคชัน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อย่างแรกเลยรูปรถก็คือรถยนต์ของฉันหน้าแรกนะครับเขาจะบอกหมดเลยครับว่ารถคันนี้จอดอยู่กี่นาทีนะครับกี่ชั่วโมง รวมถึงรถคันนี้ของเราวิ่งได้อยู่กี่กิโล และบอกด้วยครับว่าน้ำมันที่เรามีอยู่ในถังเนี่ยวิ่งได้ต่ออีกกี่กิโลเมตร หรือมีน้ำมันอยู่ในถังเนี่ยกี่ลิตร ฟังก์ชันต่อมาก็คือค้นหาที่ตั้งรถยนต์ ตอนที่เราจอดรถอยู่นะครับเขาจะมีการกำหนดนะครับ มีการบันทึก เราสามารถอัปเดตรูปรถของเราได้ด้วย และสุดท้ายครับในฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เหมาะกับคุณผู้หญิงด้วย รถคันนี้เกิดปัญหาอะไร เขาสามารถที่จะช่วยเราได้ โดยการบอกครับว่ารถคันนี้มีแรงดันไฟเท่าไหร่ ให้คะแนนการขับขี่นะครับ น้ำมันเครื่องปกติไหม หรือผ้าเบรกปกติหรือเปล่านะครับผม ฟังก์ชันต่อมาครับบริการเคลื่อนที่ ฟังก์ชันนี้ผมค่อนข้างชอบมาก เวลาที่เราเดินเข้าไปในเมือง เดินทางเข้าไปในเมืองเนี่ย เราก็รู้ได้ครับว่าตรงนี้เรามีช่องจอดนะ และแอปตัวนี้เขายังบอกได้ด้วยครับว่า เราจอดเนี่ยเสียค่าบริการเท่าไหร่นะครับ เปิดปิดกี่โมง ต่อมาครับสถิติครับ การเติมน้ำมัน รถคันนี้เวลาที่เราเติมน้ำมันเนี่ยเขามีการคำนวณให้เลยว่าเราเติมน้ำมันกี่ลิตร เรามีหน้าที่แค่บอกครับ หรือใส่ข้อมูลก็คือ บอกว่าเราเติมน้ำมันเนี่ย ลิตรละกี่บาท และเติมน้ำมันไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ต่อมาครับ หน้าบริการ หน้านี้จะเป็นหน้าที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องโทรเข้ามาให้เสียเวลา นัดหมายเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นถัดไปครับผม ติดต่อนัดหมายเข้ารับบริการ และลูกค้าก็สามารถเลือกที่ Benz TTC Motor ได้เลยครับ ต่อมาครับลูกค้าสามารถนัดวันเวลานะครับ เท่านี้ก็คือเป็นที่เรียบร้อยไม่ยุ่งยากด้วย และที่สำคัญไปกว่านั้นครับ ตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 ทาง Benz TTC Motor มีแคมเปญสุดพิเศษครับสำหรับทุกท่านลูกค้าทุกท่านที่นำรถเข้ามารับบริการทางด้านศูนย์สีหรือตัวถัง หรือนำรถเข้ามาเช็คสภาพรถนะครับหรือเช็คระยะทางเรามอบ MMC ให้ฟรีพร้อม Activate เน้นย้ำครับว่าฟรีมูลค่า 2,100 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถนัดหมายเข้ามาผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ หรือสามารถนัดหมายเข้ามาผ่านช่องทาง Line Official เราก็ยินดีเช่นกันครับสำหรับวันนี้ผมกิตจาก Benz TTC Motor ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ